กับปะเล่นด้วย อะไรกันน่ะ
ไม่แกว่า
รู้สึกเหมือนมีใครตามมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
เจ้า
เวอตัวอะไรน่ะ สัตว์ประหลาดเหรอ ตึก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  พรวด โอ๊ย ตึกตึก คับปะนี่นะ
อากาศ
มาเล่นกันเถอะ
ข้อเสียข้อเสีย
หายไปไหนแล้ว
ไม่ได้รีบ
นายจะเล่นกับฉันไหม ได้ได้
เจ้าขึ้นไปเอานาฬิกาให้แม่เร็วๆ
ตึกตึก เอ๊ะ
เจ้า
แป๊บนึง ไหนว่าจะเล่นด้วย ทำไมเดินไปแล้วล่ะ ปิดเทอมแล้ว
เจ้า
สกิโยนมาทางนี้ เอ้า รับ
เจ้า
อุ๊บ ตู สกิล่ะหายไปไหน ไม่จริง ไม่จริง เรามาเล่นด้วยกัน
เอาเร็วๆขึ้นไปเอาที
แล้ว ขิ
ไปเปลี่ยนชุดลูก